สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมดหยิบเป็นตัวรถ PPV เจ้าตลาดกันมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะจะเป็นตัว Toyota New Fortuner นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นตัวTRD ชุดตกแต่งพิเศษออกจากทางโรงงานเลยนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร เป็นตัว 4 Drive นะฮะเป็นรถปี 2018 นะครับจดใช้งานรถปี 2019 นะครับเลขไมล์นะฮะขับไปเพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ คันนี้ขับใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวราคานะครับทางบริษัทจัดตั้งเปิดขึ้นมาอยู่ที่ 1,270,000 บาทนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะเป็นตัว New Fortuner นะครับสำหรับคันนี้นะครับติดต่อนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถกับมดกันมาก่อนได้เลยนะเบื้องต้นนะเดี๋ยวมดจะพาไปชมตัวรถภายในภายนอกคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้จะมาพร้อมกับเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเสียงเครื่องยนต์ฟิตๆแน่น ๆ แบบนี้เลยนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะฮะเดิมออกจากทางโรงงานรอยอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับสำหรับด้านไฟหน้าเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ตัวไฟ LED Daytime Running Light นะครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะกันชนหน้าเป็นแบบตัวชุดตกแต่งพิเศษเฉพาะของ TRD โดยตรงนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะฮะเป็นของ TRD โดยตรงเป็นแบบพิเศษเลยนะฮะขอบ 20 นะฮะล้อแม็ก TRD ขอบ 20 ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานนะฮะรวมไปถึงตัวชุดช่วงล่างของเขานะครับชุดช่วงล่างของเขาก็จะเป็นของตัว TRD โดยตรงเช่นกันนะฮะเป็นตัวโช้คสีแดงแบบนี้นะฮะซุ้มคิ้วล้อนะฮะตัดมาพร้อมกับเป็นตัว ไฟเบอร์สีดำแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกข้างนะฮะเป็นตัวไฟเลี้ยวแบบปลายกระจกนะฮะด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟเบอร์สีดำเช่นกันนะฮะคันนี้นะครับจะเป็นตัวสีขาวหลังคาสีดำนะฮะออกมาจากทางศูนย์เลยนะครับแล้วก็ที่จับปิดเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมถึง 4 บานนะครับ ด้านในนะครับเป็นเบาะสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะครับ ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะครับ เป็นสีแดงนะฮะตรงกลางแล้วก็เป็นสีดำด้านข้างนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีแดงนั่นเองนะครับ เบาะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะฮะได้เป็นคู่หน้าเลย ปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง 6 ระดับนะครับ แล้วก็แผงประตูนะฮะบุนุ่มเป็นหนังสีแดงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยออโต้ทั้งหมด 4 บานเลยด้วยกันนะครับสำหรับตัวปุ่ม Push Start นะฮะกด Start เนี่ยจะเป็นตัวโลโก้ TRD ชัดเจนสีแดงแบบนี้นะครับ ปุ่มภายในห้องโดยสารนะฮะเปิดปิดฝาหลังนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction แบบนี้นะฮะด้านบนของตัวพวงมาลัยก็จะคาดเป็นตัวลาย Kevlar มาให้แบบนี้เลยนะตรงกลางมีตัวโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะปุ่ม Cruise Control นะฮะตัวล็อกความเร็วคงที่ขับระยะทางไกลนะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัว Paddle Shift นะฮะเขาก็มีมาให้เรียบร้อยสามารถสับเกียร์เล่นเกียร์เล่น speed ได้นะครับคันนี้ขับใช้งานไป 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ขับใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะรวมทั้งชุดเครื่องเสียงของเขานะครับก็จะตกแต่งมาให้พิเศษเช่นกันเป็นตัวชุดเครื่องเสียงของ JBL เลยนะครับ รวมไปถึงด้านตัวหน้าจอนะฮะเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะฮะเป็นของตัวแบรนด์ JBL โดยตรงนะฮะแล้วก็มีเป็นตัว Navigator ให้ด้วยเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะครับสำหรับด้านล่างนะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัว Air ระบบ Air แบบดิจิตอลนะครับเป็นตัว Air ราวรอบคันนะฮะรูหัว Power Outlet 1 รูนะฮะ Type A ให้อีก 1 รูนะฮะไว้เชื่อมต่อสื่อนะฮะแล้วก็ตัวช่วยในการลงที่ลาดชันตัว traction control นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวปุ่มปรับ 4นะฮะตัว H2 H4 L4 นะครับจุดวางแก้วน้ำตรงกลางคอนโซลนะฮะจะมีมาให้ถึง 2 จุดทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะฮะกุญแจสำรองนะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้กุญแจ 2 ดอกนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะคอนโซลตรงกลางก็จะหุ้มเป็นลาย Kevlar กันมาให้แบบนี้หล่อๆนะฮะปุ่ม Drive Mode มีมาให้ 2 โหมดด้วยกันนะฮะเป็นตัวโหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับแล้วก็ตัวปุ่ม Auto Start Stop นะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตัวปุ่มในการกันลื่นไถลนะครับเขาก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะสภาพโดยรวมนะฮะถือว่าโอเคมากๆนะครับท่านใดสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะฮะเป็นตัว Toyota New Fortuner นะครับตัว TRD Sportivo นะฮะปี 2019 นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรถปี 2018 จดใช้งานรถปี 2019 นะฮะ มดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะนัดวันมาดูนัดวันมาจองทดลองขับกับมดกันมาก่อนได้เลยนะฮะโดยเฉพาะตัวซีลเขานะฮะยังไม่ได้แกะเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะเบาะด้านหลังนะครับถือว่าตึงๆอยู่เลยนะใช้งานไปน้อยมากๆจริงนะแอร์ราวรอบคันเป็นแอร์ราว3ตอนนะครับแล้วก็ด้านหลังหัว power outlet ด้านบนมีมาให้1รู1หัวนะฮะรูชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์มีมาให้อีก1รู1หัวเช่นกันนะตรงกลางนะมีจุดวางแขนได้นะฮะแล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ด้วยเช่นกันนะฮะอ่ะตัวนี้ นะครับเป็นตัวที่พักแขนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวดิสเบรกของเขานะมีมาให้ถึง4ล้อด้วยกันนะฮะ เขาเรียกว่าร่นระยะเวลาในการเบรกนะฮะดีกว่าดิสหน้าดัมหลังแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ wrap หลังคาออกมาจากทางศูนย์ทางโรงงานนะฮะสปอยเลอร์ก็ได้ติดออกจากทางศูนย์เสาอากาศแบบคีบฉลามนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะฮะเป็นแบบ LED แบบ Light Guiding แบบนี้โลโก้ TRD Sigma 4 ขับ 4 นั่นเองนะชัดเจนแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่เป็นตัว New Fortuner นะฮะช่วงนี้มาไวไปไวมากๆนะครับ ติดต่อมาหากับมดกันมาก่อนนะครับเบาะแถวที่3เนี่ยสามารถพับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้นะฮะบรรจุของสัมภาระนะฮะได้เยอะพอสมควรเลยนะครับฝาท้ายนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆทั้งสิ้นนะฮะเหมาะสำหรับเป็นรถยนต์ครอบครัวมากๆนะครับสำหรับตัว New Fortuner นะครับ หลายๆท่านกำลังมองหาหรือว่าตามหากันอยู่นะครับลองติดต่อมาหากับมดกันมาดูก่อนนะครับผมหรือว่าถ้าถูกใจเป็นคันนี้จริงๆท่านสามารถโอนจองล็อกสิทธิ์ล็อกคันสำหรับคันนี้กันมาก่อนได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับปี 2018 จดใช้งานรถปี 2019 นะฮะรถขับใช้งานไปเพียงหลักหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะสำหรับ Toyota New Fortuner คันนี้นะครับสีขาวหลังคาสีดำนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะกับมดสเปซคาร์นะครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 2739 นะครับช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้นะฮะหรือว่าท่านใดอยากติดตามรับชมคันใหม่ๆนะครับติดตามมากับมดเบสคาร์โดยตรงกันได้เลยนะเดี๋ยวมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ